สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ค่ะน้องพลอยมีเตรียมส่งมอบรถนะคะแล้วคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น Everest นะคะ Titanium Plus ค่ะ เป็นขับ 4 ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ 10 สปีดค่ะ ต้องบอกว่าความพิเศษของตัวนี้นะคะ มีเกียร์ไฟฟ้าด้วยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบ 2.0 Bi-Turbo ค่ะ ให้กำลังแรงม้านะคะ อยู่ที่ 210 ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 500 เลยค่ะ ก็ภายนอกนะคะ เราได้มีการแต่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ได้มีการแต่งภายในเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพาไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับทางด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะคะ คงความเป็นโครเมียมนะคะ ให้ความหรูหรานั่นเองค่ะ ตัวรถบึกบึนนะคะ มากๆเลยสวยงามมากๆค่ะตัวนี้สำหรับตัวท็อปขับ4นะคะ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศารอบคันมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ จะมีกล้องนะคะ อยู่ใต้โลโก้คำว่า Ford นั่นเองค่ะ กระจังก็จะเป็นแบบรวงผึ้งนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเลยค่ะ ไปดูที่ด้านข้างกันนะคะ น้องพลอยลืมแจ้งไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ มีกล้องไม่หมดนะคะ ตัวนี้ยังมีเซ็นเซอร์นะคะ เป็นหน้าแล้วก็ท้ายมาให้ด้วยค่ะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 จุดเลยนี่ค่ะ จะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับกรอบโครเมียมตรงนี้นะคะ ทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีห่วงลากจูงให้ 2 ชิ้นนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ มีแผ่นกันกระแทกให้ด้วยนะคะ นี่สำหรับราคาตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ 1,854,000 ค่ะ เพิ่มแผ่นกันกระแทกอีก 5,000 บาทนั่นเอง ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ก็จะไม่ได้เพิ่มราคาค่ะ ไฟเป็น Matrix LED นะคะ มาพร้อมกับ Daylight สวยๆ แบบนี้เลย เรามาดูที่ด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีคิ้วล้อขนาด 3 นิ้วที่ให้มาจากโรงงานนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับตัวแม็กค่ะ ตัวแม็กค่ะจะเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ตัดขอบค่ะด้วยสีกาไฟนะคะ หรือว่าสีเทาดำนั่นเอง ยางนะคะเป็นของ Goodyear ค่ะ ขนาดค่ะอยู่ที่ 255/55 นะคะ เป็นขอบ 20 นะคะ ใหญ่ๆหยิกรุ่มแบบนี้มาให้เลยค่ะ มาดูตรงนี้ต่อนะคะสำหรับหูกระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่เลย ตัวหูกระจกค่ะจะมีกล้อง 360 องศานะคะ รอบคันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ หูกระจกก็จะมี blind spot มาให้ด้วยค่ะ ที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ จะมีในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ จะมีมาให้ทั้ง 4 บานเลย แต่ว่าเราหลังคานะคะ อันนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานค่ะสำหรับนี่ค่ะ ตัวนี้เราได้มีการติดเบ้ารองมือเปิดเพิ่มเติมนะคะนี่ค่ะ ไว้กันเล็บกันรอยนะคะ และสำหรับมือเปิดนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เราสามารถนะคะ สมมติว่ามีกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราถือของเยอะนะคะ เราหยิบของไม่ถนัดเราสอดมืออย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการปลดล็อกได้เลยนะคะนี่หูกระจกก็จะเปิดนี้นะคะ หรือล็อกแค่ทัชตรงนี้ค่ะ หูกระจกก็พับนะคะ ตัวนี้ มาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับทางด้านท้ายนะคะ ตัวไฟนะคะก็จะเป็นไฟแบบใหม่นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลย ก็จะเป็นขีดๆนะคะ คล้ายๆกับ Mustang ค่ะ และทางด้านหลังตรงนี้ก็จะมีคำว่า Everest นะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นรุ่นของขับ 4 นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Titanium Plus นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในของเจ้า Everest นะคะ นี่เลยมี Ambient Light นะคะ สีฟ้าสวยๆแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ ต้องบอกว่ากลางคืนนี่คือสวยมากๆเลยนะคะ Ambient Light สามารถเปิดปิดได้นะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเบาะนะคะ แบบปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่หน้าเลย นี่ค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ แบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ จะเป็นไฟฟ้าแบบ 100%นะคะ สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดึงเข้าถอยออกได้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ Adaptive Cruise Control นะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจอนะคะ จะมีขนาดใหญ่ๆเลยค่ะ 12 นิ้วค่ะ ส่วนจอกลางค่ะ ก็มี 12 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เป็นแบบทัชสกรีนสีนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ โดยไม่ต้องเสียบสายเลย ค่ะ นี่ก็จะมี Wireless Charger มาให้นะคะ พร้อมกับที่เสียบค่ะ เป็น Type A Type C นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ค่ะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ 10 สปีดเลย สำหรับเบรกมือนะคะ จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่มนะคะ ปรับการขับขี่นะคะ ขับ 2 ขับ 4 นะคะ ก็จะมี นี่ค่ะ เป็น two high four high four low นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบถอยจอดให้ด้วย มีทั้งจอดเทียบข้างนะคะ แล้วก็จอดเข้าซองเลยค่ะ ก็จะมีการเลื่อนไถลนะคะ แล้วก็ปุ่ม off road นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นถอยจอด การเลื่อนไถลนะคะ แล้วก็ off road ค่ะสำหรับการเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะคะ เราจะเข้ามาที่นี่นะคะ แล้วก็โดยการหมุนเอานะคะสำหรับตัวท็อปขับ 4 ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะมีโหมดถึง 6 โหมดเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับไฟตัวนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้จะมีที่เปิดฝาท้ายนะคะ ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟค่ะ ใช้วิธีการหมุนเอานะคะ ปิดไฟไฟหรี่ไฟออโต้แล้วก็เป็นไฟหน้าค่ะ มีเพิ่มแสงลดแสงนะคะ ที่จอค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นกระจกนะคะของในตัวรถนั่นเองนี่ค่ะ ก็จะเป็นกระจก4บานนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปรับนะคะ อันนี้หูกระจกข้างขวาค่ะ เรากดปุ่มให้ขึ้นสีส้มเลยเราก็ปรับได้เลย ข้างซ้ายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพับหูกระจก อันนี้จะเป็นตัวไม่ให้กระจกบานอื่นเปิดนะคะ สำหรับปุ่มล็อกกับปลดล็อกนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเชื่อมกับฝาถังน้ำมันด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าค่ะ เวลาเข้าปั๊มน้ำมันใช่ไหมคะ แค่กดปลดล็อกค่ะ ถ้าเราไม่ปลดล็อกค่ะ จะเปิดฝาถังน้ำมันไม่ได้นะคะ นี่เลย แอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวานะคะ ทั้งคันของตัวรถนะคะ จะมีแอร์แบ็กนะคะ ให้ถึง 7 ลูกเลย ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะมีเครื่องเสียงนะคะ ทั้งหมดนะคะ 10 จุดค่ะ แล้วก็จะมีซับมูฟเฟอร์ 1 จุดนะคะ ที่ด้านหลังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะพามาดูข้างหลังนะคะ แถว 2 กันค่ะ ลูกค้านะคะได้มีการติดนะคะสำหรับพรม 5D นะคะ มาเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้ายครีมนะคะ พร้อมกับที่ดักฝุ่นค่ะ นี่ค่ะ เป็นครีมตัดดำค่ะ สวยๆแบบนี้เลย สำหรับตัวเบาะแถว 2 นะคะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็น 1 ที่นั่งกับ 2 ที่นั่งนะคะ สามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ แถว 3 ก็พับเรียบแบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีที่ปรับลมแอร์นะคะ ที่ทางแถว 2 นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีที่ปรับลมแอร์แถว 2 นะคะ นี่ค่ะ จะใช้วิธีการหมุนนะคะ หมุนลมเอาจะมีที่เสียบ Type A Type C นะคะ แล้วก็เป็นปลั๊ก3ตามาให้ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ทางด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น moonroof นะคะ เป็นหลังคาแก้วค่ะ กว้างๆแบบนี้เลย ตัวกระจกนะคะ สามารถเปิดได้ถึงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีม่านปิดให้ด้วยนะคะ เป็นปรับแบบไฟฟ้านะคะ ตัวม่านค่ะ ปิดได้สุดเลยค่ะ น้องพลอยพาไปดูที่แถว 3 กันต่อนะคะ ฝาท้ายนะต้องบอกว่าเปิดได้ 4 วิธีเลยนะคะ วิธีแรกนะคะ คือกดที่กุญแจรีโมทนะคะนี่ค่ะ ปุ่มด้านล่างสุดท้ายนะคะ กด 2 ทีค่ะ นี่ค่ะ จะมีที่ดังคอนโซลเมื่อกี้นะคะ ที่น้องพลอยบอกไปค่ะ และเราก็สามารถสอดเท้าเปิดปิดได้นะคะ เราดูที่ตรงกลางนะคะ เราสอดเท้าเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ปิดเอาเท้าออกมานะคะ ตัวนี้ก็จะปิดหรือว่าจะกดปุ่มก็ได้นะคะ เป็นปุ่มตรงนี้นั่นเองค่ะ สำหรับแถว 2 แถว 3 สามารถพับเรียบไปได้เลยนะคะ จะมีปุ่มปรับนะคะของแถว 3 อยู่ตรงนี้ค่ะ ขออนุญาตนะคะแสงสว่างนิดนึงค่ะ เราใช้แค่การกดนะคะ ตัวนี้จะแยกเป็น 2 เบาะนะคะ นี่เลย กดครั้งหนึ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กดครั้งหนึ่งลงค่ะค่อยกดครั้ง นี่ค่ะ แล้วก็ทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตะขอให้4มุมนะคะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อีก2ข้างนะคะ ตัวนี้ถ้าลูกค้านะคะ ออกต่างจังหวัดเนี้ยค่ะขนสัมภาระถ้าไม่อยากให้ของโคลงเคงนะคะ สามารถเอาตะข่ายมาเกี่ยวได้ค่ะ และตัวนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะล้อยางอะไหล่ให้ทางด้านล่างนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ในส่วนของแม่แรงนะคะ กับไขล้อยางอะไหล่อยู่นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่แรงตัวนี้จะเป็นตัวไขล้อยางอะไหล่นะคะ ไขล้อยางอะไหล่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเสียบอันนึงนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ ตัวนี้ก็ล้อก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะคะ ตัวนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ ในการไขจากข้างล่างนั่นเองค่ะ เพราะว่าต้องเปิดจากภายในตัวรถก่อนนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพอให้ดู กว้างๆเลยนะคะ สอบถามน้องพลอยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0838958402 นะคะ สามารถแอดไลน์เบอร์นี้ค่ะ หรือว่าจะเป็น ID นะคะ ploy.ford ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปส่งรถกันนะคะ